สวัสดีค่ะ ช่องครูลดาสอนภาษากลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูจะสอนเรื่อง Email for Work นะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้จะสอนเกี่ยวกับเขียนอีเมลแจ้งลางานนะคะ เขียนอีเมลแจ้งลางาน อันดับแรกเราก็ต้องรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับการแจ้งลาก่อนนะคะ อันดับที่สอง เมื่อรู้คำศัพท์แล้วก็จะต้องรู้รูปแบบประโยคที่ใช้แจ้งลางานนะคะ แล้วก็จะมีตัวอย่างอีเมลแจ้งลางานบอกไว้ด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ คำศัพท์นะคะ คำศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับการแจ้งลางาน มีอันแรกนะคะ sick leave ลาป่วย ลากิจก็จะใช้คำว่า personal leave of absence นะคะ ส่วนลาคลอดก็จะใช้ว่า maternity leave นะคะ Annual leave จะเป็นการลาพักร้อนนะคะ ทีนี้มาดูรูปแบบประโยคที่เป็นสถานะบ้างนะคะ อย่างเช่นเราจะบอกว่าอยู่ระหว่างลาพักก็จะเขียนว่า be on leave นะคะ แล้วก็ไม่อยู่ออฟฟิศจะใช้คำว่า be out of the office ส่วนอยู่ระหว่างเดินทางไปติดต่องานนะคะ ก็จะใช้คำว่า be on the business trip นะคะมาดูรูปประโยคที่ใช้แจ้งลางานกันนะคะ รูปประโยคก็จะมีว่า I will be out of the office for แล้วก็ตามด้วยระยะเวลานะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า starting บวกวันที่ที่เราต้องการลานะคะ อย่างเช่น I will be out of the office for one week start starting April eleven.
การลาเนี่ยในอีเมลก็จะต้องแจ้งด้วยว่าจะมีคนที่จะมาดูแลงานแทนเรานะคะ เพราะว่าถ้าลาไปเฉยๆโดยไม่มีคนมารับผิดชอบงานแทนเรา หัวหน้างานของเราหรือว่าผู้จัดการแผนกอาจจะมีผลต่อการอนุมัตินะคะ รูปแบบประโยคนะคะ ประธานบวก will be stepping in to handle my responsibility อาจจะให้ใครมารับผิดชอบแทน สมมุติว่าเป็นจอห์นนะคะก็จอห์นแทนในที่ประธานเลยค่ะ John will be stepping in to handle my responsibility. ต่อไปมาดูตัวอย่างอีเมล ที่จะใช้เขียนลางานกันบ้างนะคะอีเมลนี่จะต้องมีชื่อเรื่องหัวข้อก่อนนะคะ subject subject ในการลางานก็จะเป็น อันนี้เราลาพักร้อนนะคะ ก็จะเป็น annual leave notification นะคะ ถ้าลาป่วยก็จะเป็น sick leave นะคะ แล้วก็ dear dear ชื่อของผู้จัดการนะคะ หรือว่าหัวหน้างานของเรานะคะ uh, I will โทษค่ะ I would like to inform you that I will be on annual leave and out of the office uh, for one week starting April eleventh. During my absence, John's อันนี้เป็นเพื่อนร่วมงานชื่อเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ will be stepping in to handle my responsibility. Please feel free to reach out to them for any urgent matters. Thank you for your understanding. Best regard. ในการเขียนอีเมลเขานิยมลงท้ายด้วยคำว่า best regard นะคะ แล้วตามด้วยชื่อของเรานะคะ เป็นไงบ้างคะ การเขียนอีเมลแจ้งลางาน ง่ายไหมคะ เพื่อนๆสามารถนำคำศัพท์และรูปแบบประโยคพร้อมทั้งอีเมล สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ครูก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับการเขียนอีเมลเพิ่มเติมนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถดูลิงก์สั่งซื้อได้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ เล่มนี้ครูก็จะใช้เล่มนี้อ้างอิงในการในการนำมาสอนพวกเราเหมือนกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะแบบศึกษาด้วยตนเองนะคะ สามารถดูดูกดลิงก์ดูใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เขียนคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามช่องไว้นะคะ แล้วครูก็จะมีมามีคลิปการเขียนอีเมลสำหรับการทำงานมาฝากพวกเราอีกค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ